พี่น้องครับในเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ด้วยในพระวจนะของพระเจ้าครับ ใน หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หกถึงข้อที่แปดนะครับ สาธุครับอากาศเปลี่ยนแปลงเราปรับตัวไม่ค่อยทันนะครับ
สิบสามองศา
สิบสามองศานะครับที่เชียงรายวันนี้เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงข่มใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อเวลาอันควร จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงสงบใจจงระวังระไวให้ดี เดี๋ยวว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ เอเมนนะครับ เช้านี้อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ในเวลาที่มีอยู่ด้วย สามจอนะ สามจอจานนะครับ ก็ ในหัวเรื่องบอกว่าชีวิตใน พระหัตถ์ของพระเจ้าทุกคนตระหนักดีนะครับเมื่อเรามอบชีวิตไว้กับ ใครเราจะต้องวางใจนะครับที่จะให้คนนั้นนำชีวิตของเรา เราขึ้นเครื่องบินนะเราวางใจในกัปตันนะผู้ช่วยกัปตันสจวตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สูงสุดคือกัปตันถ้าเราไม่ไว้วางใจเราคงจะไม่โดยสารโดยเครื่องบินนั้นแต่เมื่อขึ้นไปแล้วนะครับไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆนะครับเราได้ข่าวว่าเรืออับปางแต่ก่อนที่จะเรืออับปางก็ยังพอมีเวลาลอยคออยู่กลางทะเลอาจจะมีความหวังห้าสิบ ห้าสิบก็ยังมีอะไรก็เกาะแล้วก็ดูนะครับยังมีเวลาแต่ถ้าเครื่องบินอยู่บนอากาศที่นั่นไม่รู้ไปเกาะอะไรนะครับมันเกาะไม่ได้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามบางครั้งเครื่องก็ตกหลุมอากาศบ้างใช่ไหมครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บบางครั้งก็สั่นสะท้านนั่งลำปุ๊บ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 อ่านะครับ แต่คำว่าไงครับเวลานั้นเราไม่คิดอะไรมากแล้วเพราะว่าชีวิตเราอยู่ในมือของกัปตันนะครับพอเราคิดอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเครื่องบินเป็นอะไรไปกัปตันเขาก็รักชีวิตเขาเหมือนกันนะครับไม่ใช่เครื่องบินขับไล่นะที่กัปตันจะกดปุ่มแล้วก็ดีดตัวออกไปนะไม่มีที่ดีดนะฮะก็ต้องประคับประคองอย่างสุด กำลัง ฉะนั้นเรามอบสิทธิ์ให้กับกัปตันและขึ้นเครื่องบินโดยสารและคนก็ยังใช้บริการนั้นอยู่ แต่ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรานั้นปีใหม่แล้วท่านยังไว้วางใจในพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ท่านอยู่หรือไม่ จอจานที่หนึ่งนะครับจงละความกระวนกระวายนะครับ แต่ข้อที่เจ็ดนะครับจงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน คริสเตียนก็รู้ดีพระเจ้าห่วงใยเราห่วงใยเราแต่บางครั้งเราได้อาจจะได้แสดงออกเหมือนกับว่าไม่ได้ไว้ไว้วางใจพระเจ้า เพราะว่าเรากระวนกระวายใช่ไหมครับ จงทิ้งออกไปนะครับในคำนี้ภาษากรีกบอกว่า if recrypto if recrypto แปลว่าขว้างทิ้งไป ยากไหมครับเอาความโอนกระวายไม่ใช่ไว้ข้างๆนะขว้างทิ้งไปเลยอย่าให้มันอยู่ใกล้ๆกับชีวิตของเรา มีเรื่องเก่าเล่าใหม่ว่าพี่น้องคริสเตียนคนหนึ่งที่ อเมริกานะครับนานมาแล้วก็พยายามที่จะหางานทำตกงานนะครับแต่เขามีจอจานที่หนึ่งคือละความกระวนกระวายกับพระเจ้า และพระเจ้าให้สติปัญญาแก่เขา นะครับไปหาสบ สบบอกว่าจงมีความเชื่อสิอย่ากระวนกระวายมีความเชื่อเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด ทุกอย่างก็เคลื่อนภูเขาอะไรได้ด้วยนะครับก็เลยเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่ตลาดมาหยิบมือหนึ่งใส่ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็ไปสมัครงานต่างๆปรากฏว่าไม่มีใครรับเขาเลยครับ กลับมาบ้านก็คือจงละความกระวนกระวายนะครับ if recrypt to ขว้างทิ้งออกไป เอาเสื้อไปซักเอาเม็ดผักกาดหายหรือซื้อมาใหม่เอ้ามันก็ไม่อยู่ยงไว้คงที่นะเอาใส่กระเป๋าเสื้อ ก็เลยเอามีความคิดเอาพลาสติกมาแล้วก็ทำให้มันสวยๆเป็นล็อกเก็ตเมล็ดผักกาดข้างในนะครับแล้วก็ทีนี้ก็ห้อยคอเลยนะครับไม่ใช่รูปเคารพนะครับแต่ทุกครั้งไปหางานจะไปสมัครงานก็เอามือจับที่ที่สร้อยแล้วก็นั้นอุ้ยตัวมีความเชื่ออยากโอนก็ไว้เอาบริษัทบริษัทนี้ไม่รับเราบริษัทนั้นอาจจะรับเราก็ได้แต่ปรากฏว่าก็ตกงานอีกนะครับ แต่เมื่อมาในคริสตจักรเขาก็ไม่มีความกระวนกระวายจนสมาชิกถามเพื่อนก็ถามว่าแขวนอะไรอยู่เนี่ยอุ้ยเท่มากเลยนะเมล็ดพันธุ์ผักกาดทำให้ฉันหน่อยสิทุกคนก็เริ่มออเดอร์เข้าครับ <laughs> แล้วพวกผู้หญิงให้ทำเป็นรูปหัวใจได้ไหมหัวใจข้างในมีมา mustard seed คือเมล็ดพันธุ์ผักกาดตามคัมภีร์ จากนั้นก็เริ่มเป็นการผลิตนะเป็น handmade แล้วก็มากขึ้นมากขึ้นเล่าให้สั้นนะครับเลยรวยเลยครับ และเป็นการสตาร์ทอัพอาชีพใหม่คือทำล็อกเก็ตเมล็ดพันธุ์ผักกาดนะครับมาจากคำว่าไม่กระวนกระวายเออเป็นน้องแปลกดีเนาะฉะนั้นพี่น้องเราไปทำอยู่ที่ที่บ้านของท่านก็ได้ ฉะนั้นพี่น้องกับคำนี้ชีวิตท่านอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระบิดาบอกว่าจงละความกระวนกระวาย จำเพื่อนของดาเนียลได้ไหมครับสามคนนั้นที่จะถูกจับโยนในเตาไฟนะครับในดาเนียลบทที่สามข้อที่สิบเจ็ด สิบแปดนะพี่น้องไปอ่านเองที่บ้านแล้วล่ะ เขาบอกว่าถึงแม้พระเจ้าถ้าพระเจ้าจะช่วยเขาก็คือพระเจ้าช่วย ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเขาข้าพเจ้าก็จะไม่ก้มลงกราบนมัสการปฏิมากรทองคำซึ่งฝ่าพระบาทได้กระทำนั้นก็คือ เขาไม่เป็นไรตายก็คือตายแต่ไว้วางใจคือไม่กระวนกระวายเมื่อเห็นเตาไฟที่ลุกโพลงอยู่นั้นและเรารู้ว่าสามคนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นขอพระเจ้าเมตตานะครับว่าเราจะขว้างความกระวนกระวายออกไปนะครับเช่นอะไรบ้างครับเช่นไม่กระวนกระวายในการเลี้ยงดูของพระเจ้านะครับอ่าคนที่ไม่มีอะไรทำทำเมล็ดพันธุ์ผักกาดขายก็ยังมีชีวิตที่ อยู่สบายได้เลยนะครับมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบหกนั้นพี่น้องท่องได้ใช่ไหมครับ จงดูนกในอากาศมันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยวไม่ได้สะสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวนทรงเลี้ยงนกไว้ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือเห็นไหมครับข้อนี้เป็นข้อ เบสิกง่ายๆที่คริสเตียนทั้งโลกก็ได้เชื่อไว้พี่น้องนกไม่เคยกระวนกระวายเลยนะครับ เราอยู่ที่เชียงรายนะครับก็ทุกฤดูกาลนกก็ร้องเช้าๆอากาศหนาวไปเขาก็ร้องเช้าๆไม่กลัวว่าจะไม่มีอะไรกินนะจงดูนกในอากาศ ฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตานะครับท่านประเสริฐกว่านกไว้วางใจในพระองค์นะครับ แล้วก็ ไม่กระวนกระวายเรื่องอะไรอีกครับเช่นหน้าที่การงานมอบหน้าที่การงานให้พระเจ้าทรงนำเราอยู่เสมอนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรพระเจ้าทรงรู้ว่าอะไรเหมาะสมกับเราที่จะมีเวลาให้กับพระเจ้าที่จะให้เราได้กำไรในการค้าขายตามเลือกสวนไร่นาพี่น้องครับอย่ากระวนกระวายมอบให้กับพระเจ้า ยากอบบทที่สี่ข้อที่สิบสามถึงสิบห้าใช่ไหมครับข้อที่สิบสี่บอกว่าแต่ว่าเราไม่รู้เรื่องของพรุ่งนี้ชีวิตของท่านเป็นเหมือนหมอกที่ปรากฏอยู่ชั่วครู่แล้วก็หายไป แทนที่ท่านจะพูดอย่างนั้นควรจะพูดว่าถ้าพระองค์ทรงโปรดให้เรามีชีวิตอยู่ และจะกระทำสิ่งนี้สิ่งนั้นเห็นไหมครับนี่ยากอบพูดไว้ว่าอย่าโกนกระวาย บอกตรงๆนะครับพี่น้อง ในช่วงก่อนสิ้นปีและก็ต้นปีนี้มีหลายคนที่ผมรู้จักได้จากโลกนี้ไปอย่างรวดเร็ว ช็อกมากนะครับตกใจเลยนะครับฉะนั้นชีวิตเหมือนหมอกจริงๆพี่น้องที่ปรากฏอยู่ชั่วคราวอย่าโกนกระวาย ข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เอเมนก็ขับเคลื่อนไปนะครับอย่าอธิบายมากกว่านี้แต่เขาคงได้แค่นี้ในประการที่หนึ่งนะครับ การที่สองจงจอที่สองครับจงสงบใจนะครับภาษากรีกบอกว่า เนยโฟคำนี้นะเนยโฟแปลว่าอะไรครับ มีสติสุขุมนะครับ ไม่ใช่ว่าจงสงบใจแล้วไม่ทำอะไรเลย <laughs> ไม่ใช่ ที่ฐานพระเจ้าให้เกิดปัญญาเอ๊ะ ปัญหาหรือว่างานซึ่งอยู่ข้างหน้านี้เราจะทำอย่างไร พี่น้องครับสงบใจจริงๆกับพระเจ้านะครับไม่แปลกที่หลายคนไปภูเขาที่ฐานไม่ใช่ไปไปนั่งแบบว่าเฉยๆให้เวลาผ่านไปแต่เข้าไปนั่งแบบเนยโฟคือเข้าไปแบบสงบใจมีสติสุขุม และปัญญาจะเกิดขึ้นมาจากพระเจ้า ให้มากมายว่าเราจะทำอะไรต่อไปพรุ่งนี้มะรืนนี้และปีใหม่นี้นะครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบบอกว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้แก่เราทางพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งแม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้า พวกเรานั่งสงบใจกับพระเจ้าพระวิญญาณนั้นรู้ทุกอย่าง รู้อะไรครับ รู้ถึงชีวิตของท่านด้วย ร่างกายท่านจะสบายดีไหมธุรกิจการงานพี่น้องลงทุนไปไปได้ไหมจะรุ่งโรจน์ไหมจะมีอะไรมาขีดขวางในขวบปีที่มาถึงเราแล้วพระนี้ พระวิญญาณจะบอกเราว่าอย่าหรือว่าจงนี่คือสิ่งซึ่งเราต้องมีเนยโฟคือสงบใจ ตั้งสติกับพระเจ้าทุกเวลาที่พี่น้องที่ฐานอย่าแบบให้ปล่อยความคิดให้ กระเจิดกระเจิงไปอย่าอย่าขาดสตินะครับมีตัวอย่างเยอะแยะในการขาดสติใช่ไหมครับ โมเสสเคยน้อยใจพวกอิสราเอล น้อยใจมาก อะไรอะไรก็มาลงที่โมเสส ไม่มีน้ำดื่มเห็นไหม น้ำมีไหมนะครับ ขาดสตินะครับครั้งที่สองนั้น พระเจ้าให้ไปพูดกับศิลาครั้งแรกใช้ตีใช่ไหม ขาดสติแล้วไม่รู้ฉันตีให้ก็ได้เปรี้ยงนะน้ำก็ออกมาไม่ออกมาจากศิลานะอิสราเอลก็ตายหมดใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องซึ่ง มาแบบนั้น แต่ผิดตรงที่เขาขาดสติ ได้ทำสิ่งซึ่งพระเจ้าไม่ได้บอกให้พูดดันไปตีศิลา โอ้พี่น้องเรื่องใหญ่มาก จนโมเสสไม่มีสิทธิ์เข้าไปเหยียบแผ่นดินคานาอัน พี่น้องเสียหายมากนะครับเสียหายหลายแสนไม่ใช่หลายแสนหลายล้านเลย พี่น้องถ้าท่านขาดสตินะไม่สุขุมไม่มีสติคือไม่สงบใจ สิ่งดีๆที่พระเจ้าเตรียมไว้กับท่านในปี สองพันยี่สิบสาม นี้อาจจะหลุดลอยไปก็ได้ นะครับฉะนั้นก่อนทำอะไรก็อธิษฐานดีๆสงบใจดีๆนะครับอย่าวู่วามอย่าแบบเหมือนกับคนที่ไม่มีสติอะไรประมาณนั้นนะครับ ประการที่สามสุดท้ายนะครับ จอที่สามจงระวังระไวนะครับนี่ตัวที่แปดนะครับ ฉะนั้นก็ ในภาษาเดิมมันคือเกโกร โยโอ มีสสี่พยางค์เกรโกโยโอแปลว่าตื่นอยู่ครับ พี่น้องตอนนี้ตื่นยังครับ ร่างกายบางทีอาจจะตื่นยากนะครับหน้าหนาวนะฮะแต่ในฝ่ายวิญญาณพี่น้องต้องตื่นอยู่เสมอวิญญาณไม่หลับนะครับตื่นอยู่นะครับผมได้เคยผมชอบยีราฟมากนะ เทศทุกครั้งก็พูดถึงยีราฟ นะครับก็บอกว่ามันหลับวันวันหนึ่งนะรวมๆแล้วหลับทีหนึ่งนาทีสองนาที ตื่นอยู่นะครับรวมแล้วมันหลับประมาณสิบกว่านาทีวันวันหนึ่งนะอ้าวทำไมไม่หลับสบายเหมือนกับสัตว์อื่นๆนะเพราะอะไรครับโอ้มันตัวมันสูง มันเป็นจุดเด่นมากนักล่าเห็นโอ้โหคอยาวเฟ้ยโอ้อยู่ที่ยอดไม้นั้นนะมันก็อันตรายมากท่านหลับแบบว่าหลับแบบเหมือนเหมือนจำศีลเลยนะมันกบจำศีลพี่น้อง อันตรายแน่พี่น้องครับเราเป็นที่ประจักษ์และเราเป็นที่โดดเด่นมากซาตานก็แวดล้อมเราดุจสิงห์คำรามเมื่อกี้ได้อ่านใช่ไหมครับฉะนั้นมันขย้ำเราได้ทุกเมื่อถ้าเราหลับไฟวิญญาณแล้วก็งวงแงแล้วก็ไม่ไม่ หนีห่างจากความชั่วร้ายต่างๆนั้นตื่นอยู่เสมอนะครับทุกสิ่งทุกอย่างตามความคิดความคิดที่ออกมาจากที่ไหนครับ ออกมาจากความคิดก็คือ คำพูดนะ จงตื่นตัวอยู่เสมอในการที่จะระมัดระวังในคำพูดนะครับ เป็นตัวอย่างเยอะแยะครับ นะเช่นเช่นใครดีโยเซฟใช่ไหมครับโยเซฟกับพี่ๆเขาที่ปรากฏในอียิปต์ พี่พี่จำไม่ได้แต่โยเซฟจำเขาได้แต่โยเซฟเป็นใหญ่แล้ว คำพูดของโยเซฟนั้นต้องระมัดระวังพูดให้แบบทะเลาะกันก็ได้เพราะมีเรื่องให้ทะเลาะใช่ไหม พี่ๆเนี่ยแกล้งโยเซฟมาตลอดเนี่ยอืมหมั่นไส้มากเลยมีเรื่องเยอะที่จะถล่มพวกพี่ๆเนี่ยให้ยับเยินไปเลยตัวเองนั้นก็คือ เหนือกว่าพี่แบบเทียบกันไม่ติดเลยเป็นรองฟาโรห์ อ่าระมัดระวังคำพูดมามาให้เป็นพี่น้องกันดีกว่า ก็เลยบอกพี่ๆบอกว่าอย่าทะเลาะกันอย่าขุ่นเคืองกัน ที่ พี่ทำกับฉันเนี่ยไม่เป็นไร เป็นเพราะพระเจ้าจัดให้มีถ้าไม่เป็นอย่างนี้ เราจะไม่มีอาหารกินพาจะอดตายกันหมดเลย นะครับเป็นการนำของพระเจ้าโอ้เป็นเป็นคำพูดที่ละลายใจของพี่ๆยอมที่เชื่อฟังโยเซฟเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างในการที่ระมัดระวังเรื่องคำพูดขอให้ปีใหม่นี้ฮาเลลูยาเราให้คำพูดเรานั้นเป็นที่ระมัดระวังเป็นกาวใจเป็นที่สารให้พี่น้องรักกันให้พี่น้องหนุนน้ำใจกันอย่างมากยิ่งนะครับนี่คือสิ่งซึ่งสำคัญที่สุดนะครับระมัดระวังอะไรอีกครับเช่นระมัดระวังอย่าเอาตนเองเป็นศูนย์กลางนะ ในการที่ทำทุกอย่างขอปีใหม่นี้เอาพระเจ้าเป็นศูนย์กลางตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับที่ชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเช่นเอลียา พี่น้องครับ เอลียา เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ยังพลาดเลยครับในการที่ไม่ระมัดระวังในเรื่องเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ทำดีมาตลอดยิ่งใหญ่สุดท้ายก็อยากตาย ฮาเลลูยา ปีใหม่นี้คงไม่มีใครอยากตายนะครับ <laughs> จำได้ไหมครับโอ้พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษของพระองค์ขอรับข้าพระองค์ไปเถิดโอ้หนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบเก้าใช่ไหมครับก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว อยากตายดีกว่านี่คือไม่ระมัดระวังในเรื่องความรู้สึกที่จะ อยู่เพื่อพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาให้เราเอาพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ขอบคุณพระเจ้านะครับในที่สุดเอลียาก็ยอมเอาพระเจ้าเป็นศูนย์กลางและพระเจ้าใช้เขาไปเจิมเอลิชาและพระเจ้ายังใช้เขาได้อีก พี่น้องครับในปีใหม่นี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราระมัดระวังระวัยมากขึ้นนะครับทุกอย่างนั้นเอาพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับเราคิดอย่างนี้เอ๊ะพระเจ้าคิดอย่างไรและเชื่อว่าการนำของพระเจ้านั้นจะให้เรานั้นทำทุกอย่างที่เป็นแผนการมากมายหลายอย่างนั้นดำเนินไปด้วยดีเพราะว่าพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราครับ ปีใหม่นี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและอย่าลืมสามจอนะครับจากในพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับใน หนึ่งเปโตรบทที่ห้านะครับข้อที่หกถึงแปดนะครับอย่าลืมนะครับจอที่หนึ่งจงละความกระวนกระวายจอที่สองจงสงบใจและจอที่สามจงระวังระไว เอเมนให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์เจ้าในเช้าวันใหม่นี้อีกวาระหนึ่ง ขอพี่น้องทุกท่านนั้นได้จำเริญขึ้นในพระคุณความรักของพระองค์เจ้า ด้วยว่าชีวิตเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เจ้าขอได้ทรงโปรดนำทุกชีวิตนั้นที่จะก้าวออกไปสู่ภารกิจของพระองค์ให้จำเริญขึ้นในฝ่ายวิญญาณมีลูกแกะมีผู้ที่จะได้รับการดูแลจากพี่น้องทุกคนอีกทั้งในอาชีพการงานขอพระเจ้าทรงโปรดนำทุกคนด้วยให้เจริญขึ้นให้เกิดการริเริ่มการสตาร์ทอัพสิ่งใหม่ๆที่เป็นพรซึ่งมาจากพระองค์เจ้าให้ทุกคนนั้นได้มีสุขภาพที่ดีด้วยปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บหรือพี่น้องที่อาจจะเจ็บป่วยบ้างขอพระเจ้าแตะต้องในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าก็ให้ทุกคนนั้นได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีในทุกสิ่งทุกประการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปจึงขอมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์เจ้าสืบไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเจ้าพรพี่น้องทุกท่านนะครับทุกจังหวัดทุกที่นะครับเอเมน